โรงเรียนบุญวัฒนา สอง ตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก รับนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอโชคชัย โรงเรียนเป็นที่ธรณีสงฆ์จำนวน ห้าสิบ ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ถนนชาติพัฒนา ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบุญวัฒนา สอง ใช้อักษรย่อ บวนสอง อัตลักษณ์โรงเรียน ลูกบุญสองมีจิตอาสาเพื่อสาธารณะ สีประจำโรงเรียน ฟ้าชมพู ปรัชญาและคติพจน์ กยิราเจ กยิราเถนัง ทำอะไรให้ทำจริง คำขวัญประจำโรงเรียน วินัยดี วิชาเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบุญวัฒนา สอง เป็นองค์กรชั้นนำ มุ่งสู่มาตรฐานสากล รักความเป็นไทย ห่างไกลยาเสพติด มีจิตสาธารณะ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากวิสัยทัศน์ข้างต้น โรงเรียนจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน มีความสามารถในการคิดคำนวณ การใช้เทคโนโลยี มีจิตอาสาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต โรงเรียนบุญวัฒนา สอง มีห้องเรียน ทั้งหมดจำนวน สิบสี่ ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของ นายยุทธชัย เสริมพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนา สอง และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายปัญญาเทียบสูงเนิน และผู้ช่วยผู้อำนวยการ ห้า ฝ่ายดังนี้ นางสาวรักชนก สัญญวิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางศิริรัตน์ ทองน้อย ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นางวิรัตยา แพงวิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน นางสาวศศิรดา วรรณรักษ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นางสาวพรพิมล ชรกรรม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ การบริหารและพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ปกครองในการกำกับส่งเสริมสนับสนุน และให้คำชี้แนะในการเข้าร่วมโครงการต่างๆ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจในระดับต่างๆ มากมาย นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมในกิจกรรม และการแข่งขันต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ในการแข่งขัน และทดสอบความรู้ความสามารถของตนเอง ด้านจิตอาสา โรงเรียนบุญวัฒนาสองนำนักเรียนร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ เช่น ร่วมรณรงค์ในชุมชนเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ขุดลอกคูคลอง ณ วัดตะคองเก่า ร่วมกิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันวิสาขบูชา ณ วัดสุทธจินดาวรวิหาร เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักในความเป็นพุทธศาสนิกชน มีการประพฤติปฏิบัติตามแบบชาวพุทธ มีทัศนคติที่ดี และเป็นคนดีของสังคม ตลอดจนเป็นประชากรคุณภาพของประเทศชาติ ด้านกีฬา โรงเรียนบุญวัฒนาสองส่งเสริมและดูแลช่วยเหลือให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้กีฬาตามความถนัด ตรงความสามารถจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัล การแข่งขันกีฬาว่ายน้ำท่าผีเสื้อ สองร้อย เมตร ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ แก้วมุกดาเกม คือ นายพัชรพล ตั้นทะเล ปัจจุบันศึกษาอยู่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ผลงานและรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประเภท โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง และรางวัลคลิปวิดีโอสุขาดี มีความสุข ระดับดี โรงเรียนบุญวัฒนาสอง ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากลด้วยความเสมอภาคและรักความเป็นไทย บริหารจัดการภายใต้ความปลอดภัยในทุกมิติ มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อสร้างคนดี มีความสามารถให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไป